ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่ชมอยู่นะครับสำหรับการตรวจเลือกทหารเป็นทหารกองประจำการนั้นถือว่าเป็นภาระหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของชายไทยในการรับใช้ประเทศชาติและประชาชนครับเพราะฉะนั้นกองทัพเองอยากหาคนที่มีขีดความสามารถคนที่มีความสมัครใจมาสมัครเป็นทหารกองประจำการมาร่วมกันในการทำงานให้กับประเทศชาติและประชาชนครับเป็นหน้าที่ของกองทัพครับในการดูแลทหารกองประจำการให้เขามีขีดความสามารถที่ดีขึ้นทั้งด้านความรู้ความสามารถทางด้านอาชีพทางด้านจิตใจและก็ทางด้านร่างกายครับทั้งสามเรื่องนี้ต้องต้องสมดุลกันเสมอทางด้านความรู้อาชีพเนี่ยจะต้องมีการฝึกอาชีพต่างๆให้เขาในระหว่างที่เป็นทหารกองประจำการสามารถเรียนออนไลน์กับหลักสูตรต่างๆได้แม้แต่เรียนเพิ่มวุฒิบัตรในลักษณะของการศึกษานอกโรงเรียนได้ส่วนที่สองก็คือเรื่องร่างกายครับเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเรามีหน้าที่ดูแลเขาให้มีร่างกายให้แข็งแรงขึ้นนะครับจากเดิมที่เขาเคยอยู่บ้านนั้นอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายมากนักเราก็จะออกกำลังกายในลักษณะที่สมดุลกับสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเขาเองครับสุดท้ายเลยก็คือสภาพแวดล้อมครับสภาพแวดล้อมสวัสดิการที่ดีเนี่ยที่เราจะมอบให้อย่างแรกก็คือเรื่องที่พักแล้วก็อาหารครับในที่พักอาหารเนี่ยเรามองเขาเหมือนกับว่าเป็นน้องคนสุดท้องของกองทัพเพราะฉะนั้นตัวผู้บัญชาทุกคนจะต้องลงไปดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดถึงคุณภาพต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือที่พักครับส่วนเรื่องเงินเดือนนั้นหรือเงินค่าตอบแทนที่อยู่ในกองทัพนั้นจะได้รับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับถือเป็นเงินเดือนที่เหมาะสมที่จะให้กับทหารกองประจำการในการดูแลตัวเองแล้วก็บางส่วนสามารถมีไปจุนเจือตัวครอบครัวได้ครับทั้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมมองภาพรวมว่ามันเป็นโอกาสในการเพิ่มศักยภาพของตัวเขาเองและมีอนาคตในการรับราชการต่อไปครับหน้าที่ของชายไทยทุกคนนะครับคือการรับใช้ชาติและประชาชนครับ